ไม่ควรมีใครถูกบังคับให้สูญหายเพราะเขาแค่เขาต้องการจะพูดความจริงมันเป็นสิ่งที่เราอยากจะเห็นมันเกิดขึ้นจริงฮะไอ้สิ่งที่มันเรียกความยุติธรรมเนี่ย มันควรจะเป็น สิ่งที่ถูกทำให้เป็นที่ประจักษ์ แต่มันไม่เคยเราไม่เคยได้รับรู้สิ่งนี้สักทีหนึ่งก่อนมาเล่นเรื่องดอยบอยก็เป็นนักแสดงอยู่ครับแล้วแต่ว่า ในฐานะของพลเมืองแล้วกันหรือว่าประชาชนคนหนึ่งคือเราหรือต่อเป็นคนดูหนังก็ตามเราตื่นเต้นที่ได้เห็นโปรเจกต์ดอยบอยเพราะว่าที่ผ่านมา เราไม่ค่อยได้เห็นหนังไทยที่พูดประเด็นนี้อย่างตรงไปตรงมาเราจะเห็นหนังหลายเรื่องที่พยายามจะวิพากษ์การใช้อำนาจหรือว่าต้องการที่จะ ทำให้คนได้ตระหนักรู้ถึงปัญหาเหล่านี้ผ่านการใช้สัญลักษณ์อื่นซะมากกว่าแต่ดอยบอย น่าจะเป็นหนังเรื่องแรกๆที่ผมหนังไทยเรื่องแรกผมได้อ่านที่เขา พูดตรงๆเลยว่าตำรวจก็ตำรวจ นักกิจกรรมก็นักกิจกรรมหรือว่าการที่มันเกิดขึ้นจริงของการ ถูกบังคับสูญหาย ก็พูดตรงๆอย่างนั้นไปเลยเราเลยตื่นเต้นมากที่มันจะมีโปรเจกต์นี้เกิดขึ้นพอรู้ว่ามีคนสนใจให้เรารับบทนักกิจกรรมในเรื่องเรายิ่งแบบต้องทำให้ได้เพราะว่ารู้สึกว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของมันนั้นหรือต่อให้เราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้ใน first place นะครับเราก็รู้สึกว่าเรายินดีอยู่ดีที่จะมีหนังอย่างดอยบอยเกิดขึ้นหลังจากนี้ เราก็ยังเฝ้ารอที่จะเห็น หนังที่พูดถึงประเด็นนี้อย่างตรงไปตรงมาหรือประเด็นอื่นก็ตามโดยที่ไม่อ้อมค้อม มันไม่ควรจะมีดอยบอยแค่เรื่องเดียวหรือ10 ปีมีดอยบอยโผล่มาแค่เรื่องเดียวมันควรจะมีดอยบอยทุกๆปีผมรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้น ผมอ่ะจะกลัวทุกครั้งที่พูดถึงสิ่งนี้เพราะผมไม่ใช่คนที่เพราะผมไม่สามารถพูดแทนครอบครัวได้ผมไม่รู้ความรู้สึกนั้นแล้วผมรู้สึกว่าผมอยากจะเคารพด้วยการไม่พูดถึงแต่ว่า ในฐานะของคนที่อยู่ตรงจุดนี้ฮะ ไม่ควรมีใครต้องถูกใช้อำนาจคุกคาม ไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งก็ตาม ไอการทำให้ใครสักคนหายไป มันเป็นสิ่ง ที่ควรที่จะ ถูกประณาม เนื่องในวันผู้สูญหายสากลถ้าเราแบบ active หรือว่าเรามีความ aware ต่อสิ่งนี้แค่ปีละครั้งมันไม่ได้อะไรมันก็จะเป็นหนึ่งใน300กว่าวันแล้วอีก300วันที่เหลือเราก็จะไม่ตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้เลยผมรู้สึกว่า เราต้องไม่หยุดตะโกนมั้งครับเราต้องไม่หยุดที่จะจงเกลียดจงชังการใช้อำนาจอย่าง ไม่ถูกไม่ควรไม่ว่ามันจะเป็นการอุ้มหายหรือไม่ก็ตามไม่ว่าจะเป็นการคุกคามใครก็ตามเรารู้สึกว่าเราต้องเฝ้าระวังและไปด้วยกันต่อจริงๆ ถ้าย้อนกลับไปตอนที่เด็กกว่านี้ฮะ10หรือว่า 5-6 ปีที่แล้วผมยังรู้สึกว่าผมยังมีความหวังว่ามันอาจจะเกิดขึ้นทัน ในช่วงชีวิตตัวเอง แต่ตอนนี้ผมเริ่มมองว่ามันอาจจะไม่สำคัญขนาดนั้นแล้วว่าไอสิ่งที่ เราอยากจะเห็นนะมันจะเกิดขึ้นในช่วงชีวิตเราหรือเปล่าผมไม่สนใจแล้วมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ผมสนใจว่าผมทำเต็มที่หรือยังในช่วงเวลาที่ตัวเอง มีชีวิตอยู่และ active อยู่ ผมว่าสิ่งสำคัญมันคือสิ่งนั้นมากกว่า ผมรู้สึกว่าพอมันเป็นเรื่องความยุติธรรมเราโกรธกันน้อยไปจริงๆเราใช้หัวใจกันน้อยไปจริงๆสิ่งที่สำคัญมากคือเราต้องไม่สูญเสียกำลังใจในการที่จะพากันไปต่อในการจะสู้ต่อเพื่อให้เราได้มาซึ่งสิ่งที่มันควรจะมีตั้งแต่แรกอยู่แล้วอย่างสิทธิมนุษยชนหรือว่าความยุติธรรมของคนในสังคมแต่ผมรู้สึกว่าเราโมโหกันน้อยเกินไป เราเพิกเฉยกับการถูกย่ำยีโดยสิ่งที่มองโดยฟอร์สที่มองไม่เห็นจากข้างบนมากเกินไป แล้วมัน กินเวลามายาวนานเหลือเกินยาวนานเกินไปเสียแล้วสำหรับผมนะผมรู้สึก มันควรที่จะ <coughs> มันไม่ควรจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นอีกแล้วไม่ว่าจะกับใครก็ตามแต่เรายังเห็นสิ่งนี้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ผมว่าสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่สุด ที่เราไม่ควรลืม ว่าเราคือผู้มีอำนาจที่แท้จริง ไม่ใช่ใครอื่นเลย อย่าให้เขาหลอกว่าเขาคือคนมีอำนาจ เราต้องหาที่ให้อำนาจเขา ผมว่าหนังเรื่องหนึ่งไม่สามารถทำได้ผมว่าหนังเรื่องหนึ่งไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ขนาดนั้น แต่ เวฟของงานศิลปะสามารถทำได้ผมรู้สึกว่า เหมือนที่บอกว่าถ้า10 ปีมันมีหนังแบบดอยบอยโผล่ขึ้นมาแค่เรื่องเดียวมันก็จะแหลมขึ้นมากราฟขึ้นมาแค่ช่วงหนึ่งแล้วก็หายไปแต่ถ้าเกิดเราสร้างความต่อเนื่อง consistency ของมันต่อ เราสร้างบรรยากาศในการที่ทำให้ศิลปินไม่กลัวที่จะสร้างงานให้คนไม่กลัวที่จะเสพงานแล้วมันจะทลายกำแพงไปเรื่อยๆมันจะไม่หยุดยั้งมันจะกลายเป็นเวฟที่สุดท้ายมันจะผลักดันไปสู่อะไรบางอย่างอย่างแน่นอนนะ อย่างแน่นอนเลยมันอาจจะ แต่ต่อให้มันผลักดันไปสู่พรบก็ตาม เราก็ต้องไม่เพิกเฉยกับการ ที่จะทำให้สิ่งนี้ ป้องกันไม่ให้มันเป็นแค่กระดาษแผ่นเดียว เราก็ต้องเฝ้าระวังมันต่อเราก็ต้อง เราก็ต้องสู้กับมันตลอดเวลาต่อให้ในทางกฎหมายมันจะผ่านแล้วแต่ว่าการบังคับใช้ก็อีกเรื่องหนึ่งการที่สร้างสังคมที่มีบรรยากาศที่ปลอดภัยต่อการพูดความคิดของตัวเองความเชื่อของตัวเองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง หนังเรื่องหนึ่งผมรู้สึกมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนั้นแต่ว่า ถ้ามันเกิดคลื่นเนี่ยขึ้นมาต่อเนื่องอ่ะ ผมเชื่อว่ามันจะนำไปสู่อะไรบางอย่างที่มันดีขึ้นแน่นอน